ไปอาสาพายิ้มกันดีกว่าครับไปยิ้มกันที่ไหนครับวันนี้ครับวันนี้นะคะพี่จุ่มปอยเด้งจะพาไปบ้านลิเกนะคะทงท่าไร่รำจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปติดตามในอาสาพายิ้มค่ะมมาาาาอพไไไปปยยยิิิ้้เดนทงทงั่ว น,นี่บ้านลิเกก็ต้องแต่งแบบนี้สิคะให้เข้ากันเข้ากัน ชวนพิสมัยและยิ่งผสมผสานเข้ากับชุดลิเกที่จุงใส่มาทักทายคุณผู้ชมในวันนี้ด้วยแล้วอบอกคําเดียวเลยค่ะว่าจุงฟืนค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะฝันที่เป็นจริงที่จุมพามาในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเขาเรียกว่าบ้านลิเกแต่ว่าไม่ได้เป็นโงรงลิเกนะคะกลับเป็นร้านอาหารที่มาที่ไปเป็นยังไงมาสิคะมากใกล้ๆหน้าจอมาฟังค่ว่าฟ บาลิเกค่ะเดิมทีนะคะมนเป็นทายาทเป็นทายาทของต้มโปลิเกคณะนะเราอ๋อกแกวล,ลูกวิทยา,าค่ะแล้วก็คุณตาคุณยายเนี่ยมอบบ้านเป็นสมบ,บัติไว้ให้แล้วก็มีชุดอยู่แล้วเห็นว่าบ้านเราก็ทำเลดีนะค่ะ แล้วเป็นนักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่บรรยากาศก็คล้ายๆบ้านเราน,นี่นแหละก็เลยกลับมาบ้านก็เลยอ่ะมามาลุทำที่บ้านอะไรอย่างประกอบกับคุณแม่เนี่ย, <c oughs> เ,ยเขามีฝีมือทางด้านอาหาร uh ก็ได้ได้อาหารและอาหารป่ากับอาหารพื้นบ้าน <c oughs> แล้วก็ทําบ้านที่คุณตาคุณยายให้เนี่ยเป็นโฮมสเตย์แล้วก็ลูกค้ามาก็าให้ลูกค้าใส่ชุดพระเอกนางเอกของเราที่เรามีเนี่ยถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วย เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมบ้านลิเกไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหารแต่ยังเป็นสถานที่ที่ให้ผู้คนเข้ามาเรียนรู้ในลิเกศิละปะการแสดงที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานอีกด้วยละะ่ะค่ะจบบุ๋มแอบสืบทราบมาว่าที่นี่เขามีให้แต่งชุดและก็สวมบทลิเกกันแบบฟรีๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจุ๋มต้องขอตัวไปเตรียมตัวโชว์ลิเกให้คุณผู้ชมดูกันก่อนนะคะแต่จะเป็นบทอะไรนั้นอ ติดตามต่อพรุ่งนี้นะคะจุ๊บจุบอาสาทจะพาไปยิ้มเดินทางไปยิ้มทั่วไทย